ดูดวงชาวราศีมีน ผีเห็นผี รู้ทั้งอำเภอแน่ ใครบางคนนะครับเราเพียงแค่ดู นะครับเราก็รู้แล้ว ว่าลักษณะนิสัยท่าทางนั้นเป็นยังไง คนแบบนี้นี่นะ นะครับที่เข้ามา จะเข้ามากลั่นแกล้ง หรือเข้ามาใส่ร้ายป้ายสี เพียงแค่มองก็รู้แล้วลักษณะ ที่มีอำนาจบารมีวาสนาของชาวราศีมีน ก็แปลว่าอะไรชาวราศีมีนเป็นผู้หยั่งรู้หรือมีประสบการณ์มากมายโชคโชนเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้ เป็นผู้ที่ผ่านประสบการณ์อย่างเจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมาน เป็นคนที่หยั่งรู้เกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆและรู้ภาวะจิตใจของบุคคลท่านนี้ ก็ไม่ได้ต่างอะไรกันเลยเพราะว่าเราเจอมาเป็นแล้วหรือเราเป็นมาแล้วในลักษณะแบบนั้นแต่ด้วยความที่เหตุเกิดเหตุการณ์เกิดขึ้นในโชคชะตา ต้องรู้ทั้งอำเภอต้องบอกกล่าวไม่งั้นมันจะเกิดเรื่องราวต่างๆที่ทำให้ท่านรู้สึกตกต่ำย่ำแย่ นะครับเราต้องเปิดเผยอย่างชัดเจนเพื่อให้คนอื่นรู้ว่าสิ่งนี้ไม่ใช่เกิดขึ้นกับข้าพเจ้าข้าพเจ้าไม่ใช่ผู้ทำข้าพเจ้าไม่ได้สนใจข้าพเจ้าไม่ค่อยนะครับสนใจกับสิ่งต่างๆที่จะเกิดขึ้น ในโชคชะตาดาบสองคมเกิดขึ้นในโชคชะตาผีเห็นผีท่านต้องตัดสินใจอย่างเด็ดขาด ตัดสินใจอย่างเด็ดขาดด้วยอำนาจบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักคุ้มครองรักษา หนุนนำโชคชะตาแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดด เงินทองจะไหลมาเทมาประสบความสำเร็จต่อเมื่อท่านตัดสินใจ ท่านต้องกล้าได้กล้าเสียกล้าปรับปรุงกล้าเปลี่ยนแปลงพัฒนาดวงชะตาของท่าน ชาวราศีมีนเป็นคนกล้าได้กล้าเสียกล้าเปลี่ยนแปลง กล้าที่จะเจริญรุ่งเรืองกล้าที่จะรับทรัพย์ โชคชะตาเปลี่ยนแปลงพัฒนาอย่างก้าวกระโดดนะครับผมแต่ว่าการที่ท่านทำอะไรบางอย่างมันก็ต้องมีอุปสรรค มีดปักลงมาอาจจะทำให้ท่านนอนไม่หลับกระวนกระวายกระสับกระส่ายเปลี่ยนแปลงในดวงชะตาเปลี่ยนได้ยาก ด้วยอำนาจบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักคุ้มครองรักษาหนุนนำโชคชะตามีดปักตรงกลางใจกระวนกระวายการยื้อแย่งต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนาบังเกิดขึ้นแก่ตัวท่าน ช่วงชะตาของท่านจะเป็นที่หนึ่งเพราะว่าคุณได้ผ่านเรื่องราวต่างๆมาหมดแล้ว คุณได้ผ่านเรื่องราวต่างๆเรื่องราวลี้ลับเรื่องราวต่างๆผ่านมาหมดแล้วถึงเวลาของท่านจัดแจงตามแบบแผนประเพณี วงล้อแห่งวัฏจักรเกิดขึ้นในโชคชะตา ท่านควรที่จะต้องปรับปรุงแก้ไขในอำนาจบารมีวาสนาปรับปรุงแก้ไขเป็นการจัดแจงตามวงล้อแห่งวัฏจักรก็คือการปรับฮวงจุ้ยบ้างนะครับในร่างกายของคุณนะครับหรือความคิดของคุณนะครับรับพลังบวกเข้าไว้ นะครับผมการที่คุณจะรับพลังบวกไม่ว่าจะเป็นคำทำนายหรือเรื่องราวต่างๆคุณควรที่จะต้องจัดเต็มเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆพลังบวกจะเข้ามาสู่ตัวคุณ สิ่งเหล่านี้จะเข้ามาสู่ตัวคุณต่อเมื่อบุญกุศลวาสนาที่มันใกล้เคียงคล้ายคลึงกัน ท่านจงรับพลังบวกนะครับผมอย่าคิดในแง่ลบเด็ดขาดนะครับผมแต่ว่าระแวดระวังถามว่าผิดไหมไม่ผิด ควรที่จะต้องจัดแจงเพราะว่าโชคชะตาของชาวราศีมีนจะเจอผู้คนเยอะแยะมากมายอยู่ในดวงชะตา ดวงชะตาของคุณจะได้ปรับปรุงแก้ไขปรับแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนา ได้มองการไกลเศรษฐีพระราชาแห่งถ้วยจะนำพาซึ่งโชคลาภ ท่านจะได้ค้นพบได้พบได้เจอได้ปรับปรุงได้แปรเปลี่ยนแปรผัน เรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นในดวงชะตาบอกได้เลยว่าดวงชะตาคุณเป็นคนมีอำนาจ นะครับเป็นคนเก่งเป็นคนปังเป็นคนเฮงเป็นคนรวย นะครับผมมีดดาบล้อมรอบปิดหูปิดตาตัวท่านใช่ไหมนะครับผม นะมันอดทนอดกลั้นแต่ยังไงท่านเป็นคนเก่งเอาตัวรอดได้สบาย ดวงชะตาสุขสมสมหวังดังใจหมายกล้าได้กล้าเสียปิดดวงชะตาก็จริงแต่ข้าพเจ้าจะออกไป ออกไปจากไหนได้บ้างแต่ละคนดวงชะตาไม่เหมือนกัน บางคนบอกว่าออกไปจากความจนข้าพเจ้าไม่ชอบความจน ข้าพเจ้าชอบความรวยแน่นอนครับทุกคนต้องชอบเพราะความรวยมันรวยอะไรได้บ้าง รวยสุขภาพรวยจิตใจที่จะเปล่งเปล่งปังผ่องใส นะครับผมร่างกายที่เปล่งปังนะครับผมเพราะฉะนั้นจัดแจงตามแบบแผนประเพณีรับรองได้เลยว่าชาวราศีมีนยิ่งใหญ่ที่สุด แล้วผมผีเห็นผีรู้ได้เลยว่าคนคนนี้มาอย่างไรคิดอะไรนะผมก็ไม่ได้ต่างอะไรกับตัวท่านเพราะฉะนั้นก็ต้องมีเมตตากับเขาพอตัว นะวงล้อแห่งวัฏจักรเกิดขึ้นในดวงชะตา โชคชะตาเงินทองบารมีวาสนาถ้วยทองมาเกิดเหรียญเบอเริ่ม ครับเหรียญเบอเริ่มเหรียญใหญ่โตเบอเริ่ม จะได้จัดแจงตามแบบแผนประเพณีจะร่ำรวยด้วยทรัพย์สินทอง รวยรวย โชคชะตาตกตำแหน่งเหรียญใหญ่มีโอกาสมีโชคลาภ นะครับมีโชคลาภครั้งใหญ่จะเหนือกว่าผู้ใด จะเป็นผู้อย่างรู้เป็นผู้ที่ได้พบเห็นพบเจอได้รับซึ่งถ้วยทองด้วยอำนาจบารมีวาสนา ท่านจะได้บ้านหลังใหญ่รถคันโต นะผมมีอำนาจนะครับผมจะได้ภรรยาสวยได้สามีหล่อมีอำนาจ จะได้แสงสว่างส่องมาสู่ตัวท่านเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง จะได้ถ้วยทองได้เหรียญทอง นะครับได้รถใหม่คันโก้ซื้อที่ดินสร้างบ้านให้พ่อแม่ ดวงสุขสมสมหวังดังใจหมาย ได้ปรับปรุงแก้ไขโกลเด้นเจตในโชคชะตา นะผมจะได้ค้นพบได้พบได้เจอได้ปรับปรุงได้มีอำนาจตกตำแหน่งเหรียญทองเหรียญเบอเริ่ม นะผมคนอายุน้อยกว่าจะนำพาซึ่งโชคลาภเงินทองบารมีวาสนา สิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักคุ้มครองรักษาหนุนนำโชคชะตาแปรเปลี่ยนผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดดถ้วยทองบังเกิดขึ้นแก่ตัวท่านแล้ว เตรียมตัวรับทรัพย์เศรษฐีเงินล้านอำนาจบารมี ครับดวงชะตาบางช่วงท่านตกตำแหน่งบุญท่านต้องรู้ เพราะว่าสิ่งต่างๆนั้นจะสนับสนุนค้ำชูตัวท่าน จะได้ค้นพบได้พบได้เจอได้ปรับปรุงเกิดความคล่องตัว นะครับและมันเกิดความมั่นคงด้วยนะสิ เพราะว่าการมั่นคงในครั้งนี้มันจะเกิดด้วยอำนาจเหรียญใหญ่เหรียญเบอเริ่ม เหรียญเบอเริ่มในครั้งนี้จะเข้ามาช่วยสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตา พลิกแพงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดดรวยรวยรวย ด้วยอำนาจบารมีวาสนาจัดเต็มหนึ่งไม้เท้า ผมบอกถึงการเปลี่ยนแปลงอย่างก้าวกระโดดอนาคตอันการใกล้ นะครับผมสิ่งต่างๆที่จะเข้ามาสนับสนุนก็รวยกันทั้งอำเภอนะครับรวยกันให้หมด นะครับผม พี เอ็น พี รู้กันทั้งอำเภอทั้งรวยด้วยทั้งรู้ด้วย นะครับผมแต่ถ้าเข้าใจกัน นะครับจะยิ่งรวยเข้าไปอีกนะครับผมแต่ยังไงศัตรู ก็ต้องระแวดระวังเอาไว้ นะครับผมสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นนำพาซึ่งโชคลาภเงินทองบารมีวาสนา จะได้ปรับปรุงแก้ไขในโชคชะตาเจริญรุ่งเรืองแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดดอัศวินขี่ นะครับนกอินทรี ถือดาบปาดประหารศัตรูหมู่มาร พวกเอ็งจงไปให้ไกล ปีศาจ นะครับ ปีศาจหมู่มารชั่วร้าย นะครับหลบหลีกแก้ไขปรับปรุงซ่อนเร้น นะครับผมสิ่งดีๆจะบังเกิดขึ้นกับชาวราศีมีนจะร่ำรวย เป็นเศรษฐีเงินหล่นลงมาจากฟ้า นะครับขอให้ท่านพบกับความสุขความเจริญอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกด Super Thanks นะครับสนับสนุนทางช่อง นะครับผมสวัสดีครับขอให้ท่านแช่มชื่นราบรื่นประสบความสำเร็จครับ สวัสดีครับ